กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลกันนะครับผม เรามาดูวิธีการเตะลูก เตะลูกด้วยหลังเท้า เริ่มจากวางเท้าที่ไม่ได้เตะให้ได้ระดับกับลูก จากนั้นใช้เท้าอีกข้างหนึ่งเตะลูก ปลายเท้างุ้ม เกร็งข้อเท้า เข่าตึงอยู่เหนือลูก ให้ใช้หลังเท้าถูกลูกบอลส่วนตรงกลางด้านหลังของลูก ลูกจะกลิ้งไปข้างหน้าตามทิศทางที่ต้องการ วิธีการฝึกปฏิบัติ
การวางเท้าของเรานะครับ เราจะวางขนานกับลูกฟุตบอลนะครับ โดยปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ที่สำคัญก็คือดูระยะห่างด้วย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าระยะห่างต้องห่างจากลูกบอลแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนและที่สำคัญดูช่วงสั้นยาวของขาตัวเองด้วย เอาละครับเมื่อเท้าหลักของเรามั่นคงแล้วนะครับ ให้เราทำการเหวี่ยงเท้าที่เราจะยิงเนี่ยไปทางด้านหลังนะครับ ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะทำให้การยิงประตูของคุณเนี่ยมีทั้งแรงและน้ำหนักที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นให้เราทำการล็อกสะโพกหัวเข่าและข้อเท้านะครับ โดยบริเวณที่เราจะใช้ในการยิงประตูเนี่ยซึ่งก็คือเป็นบริเวณช่วงหลังเท้านะครับ ล็อกข้อเท้าจิกปลายนิ้วเท้าของตัวเองลงนะครับ แล้วใช้บริเวณหลังเท้าในการปะทะลูกฟุตบอล ช่วงสำคัญเลยนะครับคือการ impact the ball หรือจังหวะแรงปะทะ หรือเรียกง่ายๆก็คือแรงระเบิดนะครับ ที่เราจะปะทะกับลูกฟุตบอล จังหวะนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ลูกบอลของคุณเนี่ยแรงหรือไม่แรงขึ้นอยู่ที่จังหวะนี้เลย เอาละครับเมื่อเราทำการยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่จะเป็น reaction ต่อมาเลยคือเรื่องของการ follow เท้า แต่เราจะไม่ได้ follow แค่เท้าของเรานะครับ เราจะ follow ทั้งตัวของเราไปพร้อมกับแรงเฉื่อยที่เกิดขึ้นจากการยิงประตูเลย
งานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนบอกวิธีการเตะลูกบอลหลังเท้ามาพอสังเขป ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษแล้วถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม